พระพุทธอิสระให้ปากคำเพิ่มเติมกับพนักงานสอบสวน ดี เอส ไอ นะคะ โดยยอมรับข้อหากีดขวางการจราจร แต่ว่าปฏิเสธข้อหากบฏและขัดขวางการเลือกตั้งค่ะ พระพุทธอิสระเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมต่อพนักงานสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ที่บ้านทรงไทยถนนแจ้งวัฒนะ โดยมีพันตำรวจโทไกรวิทย์อ่อนสว่าง รองผู้บัญชาการสำนักคดีการเงินการธนาคารเป็นหัวหน้าคณะสอบสวน หลังจากวันจันทร์ที่ผ่านมา ดี เอส ไอ นัดส่งตัวพร้อมสำนวนคดีในข้อหากบฏและอื่นๆรวม แปด ข้อหากับพระพุทธอิสระและแกนนำกปปส ต่อพนักงานอัยการพิเศษ ซึ่งได้ยื่นประกันตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยพระพุทธอิสระปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา ยอมรับเพียงข้อหากีดขวางการจราจรบนถนนแจ้งวัฒนะเท่านั้น ส่วนข้อหากบฏและขัดขวางการเลือกตั้ง จะให้พนักงานศาลรัฐธรรมนูญ ศาลปกครอง และผู้อำนวยการเขตหลักสี่มาเป็นพยาน ซึ่งทีมทนายของพระพุทธอิสระจะทำสำนวนการให้ปากคำเป็นลายลักษณ์อักษร ยื่นต่อ ดี เอส ไอ ภายในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ ทั้งนี้มีกลุ่มผู้ชุมนุมกปปสบางส่วนเดินทางมาให้กำลังใจ ส่วนการรักษาความปลอดภัย มีการ์ดของกลุ่มผู้ชุมนุมและตำรวจคอยดูแลโดยรอบบริเวณ